ก็เป็น สถูป เจดีย์ทางฝ่ายมหายาน เขาก็จะสร้าง สถูปเจดีย์ เรียกว่าเป็นสถานที่แดน สุขาวดี สุขาวดี พระอรหันตสาวกหรือว่าพระอรหันต์ทั้งหลายเวลา นิพพานไปแล้วก็จะไปอยู่ในแดน สุขาวดีนี้ คือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ ฝ่ายอายานเขาได้ให้ความ เคารพศรัทธาดังนั้นทาง แต่ละที่แต่ละวัดของ มหายานก็จะมี เจดีย์ ทุกๆวัดเป็นสัญลักษณ์ ที่ สำคัญ ของวัด ทิเบตหรือว่านิกายต่างๆก็จะมี ส่วน สำคัญ ของตัวเอง เพื่อจะทำให้ เอกลักษณ์ให้ยิ่งใหญ่ เป็นที่โดดเด่นของตัวเอง ว่าเป็นสุดยอด อีกวัดหนึ่ง ก็ ถือว่าทำได้ดี ก็มีความสง่างามแล้วก็ มีความ สวยงามของพระเจดีย์ ให้เราได้ศึกษาให้เราได้ ค้นคว้า ในแต่ละ วัดแต่ละแห่งก็ สร้างสัญลักษณ์ ที่ยิ่งใหญ่ของตัวเองให้ มีความ โดดเด่นแล้วก็มีความ สวยงาม นั้นที่พุทธคยาก็ถือว่าเป็นศูนย์กลาง รวบรวม ในศิลปะ ต่างๆให้เราได้รู้ได้ศึกษา มีเยอะนะฮะมีศิลปะมีวัดต่างๆที่สำคัญ ให้เราได้รู้ได้เห็น แล้วก็มาศึกษาค้นคว้าใน ศิลปะ ต่างๆ